ไปโลดอาทีใช้พลังก่อนใช้พลังก่อนใช้พลังก่อน เฮ้ยจ้ะ นานไป <laughs> เอาละครับผมเนี่ยก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะผมเนี่ยกับผมก้อง เอทเทมซี่นะครับผมนะฮะกับเกม Jump Force นะครับผมซึ่งเป็นเกมอ่าอ่าดูเหมือนเกมผีแต่ไม่ใช่เกมผีนะ <laughs> มันเป็นเกมต่อสู้รวมดารานะฮะของจัมนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นารุโตะดราก้อนบอลบลาบลาบลาคือแบบเออแบบเออเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยเพราะผมเป็นคนชอบดูการ์ตูนนะฮะเอ๊ะพูดพร่ำทำเพลงลุยเลยแล้วกันนะ
それは
มันเกิดขึ้น
前触れもなく起きた。
โดยไม่มีลางบอกมาก่อนโชคดีที่มันแปลไทยแล้วตูเป็นใครวะเนี่ย อะ อะอะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือตูใช่ไหมแอบหลังรถ โอ้ นึกว่าอเวนเจอร์ชิบหาย
この町もすっかり廃墟になりましたね。
เมืองนี้กลายเป็นเมืองร้างไปหมดแล้วนะ
皆さん
ทุกคนทำงานได้ดีมาก
なかなかの仕事ぶりです。
เกลียดเสียงตัวเองกันเลย ศัตรูที่ปรากฏตัวขึ้นต่างจากโลกผู้ทรงพลังอันยิ่งใหญ่
強大な力を持つ別世界から現れた
และผู้ที่ร่วมต่อสู้กับพวกเขา
彼らと共闘する者たち。
โลกได้รับความเสียหายย่อยยับจากพวกเวนอม
ベノムズによって世界は壊滅的なダメージを。
แต่ทว่าหากความมืดมิดสิ้นหวังครอบคลุมโลก
絶望の闇が世界を覆えば、必ずそこには
ก็จะย่อมมีแสงแห่งความหวังบังเกิดขึ้นที่นั่น
希望の光も生まれる。
อะไรวะนั่นน่ะ ฟรีเซอร์ ทรงโกคูใช่ไหมเอ้าเพื่อนไม่มาด้วยเหรอแค่ฉันคนเดียวก็เพียงพอที่หยุดแกได้แล้ว
おや、お連れの姿が見えませんね。
ตามสไตล์ของดราก้อนบอลนะฮะสู้กันทีนี่มองไม่เห็น <laughs> โลกนี้สิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้ว
もうこの世界はおしまいですよ。
แกไม่มีสิทธิ์มากำหนดอย่างนั้น
そんなことおめえが決めんな。
ช่างเป็นคนที่ดื้อด้านจริงๆ
諦めのない人ですね。では
งั้นก็ตายซะ
死になさい。
น้อย แย่แล้วสิ
かわいそうに。
น่าสงสาร
あなたが避けるからですよ。
ก็เพราะว่าแกหลบไง เอ๊ะ เรียบ มาเรียบ เข้มแข็งไว้นะครับ เข้มแข็งไว้ครับ เดวิเกเตอร์ตรวจกำลังเดี๋ยวนี้
ナビゲーター、バイタルチェックを。
รับทราบ
了解しました。
การทำงานของหัวใจและปอดต่ำลงเสียเลือดมากถ้าปล่อยไว้แบบนี้
心肺機能低下、出血多量。このままでは
คาดว่าจะเสียชีวิตภายในไม่กี่นาที
数分以内に絶命するものと予測されます。
น้อยโถ่เอ้ยช่วยไม่ได้
やむを得ない。
มันจะเจ็บใจมากเลยนะเหมือนจะฟื้นตัวแล้วสินะครับเลือนลาง
意識が戻ったようです。今、
ตอนนี้
あなたはフリーザの攻撃を受けて
คุณได้รับการโจมตีจากฟิตเซอร์อยู่ในสภาวะอันตรายครับ
危険な状態です。助かる手段は一つしかありません。
มีวิธีช่วยเพียงวิธีเดียว จากนี้ไปจะชุบชีวิตคุณให้กลายเป็นฮีโร่
今からあなたをヒーローとして蘇らせます。
ナビゲーター、
Navigator เดินเครื่องสร้างใหม่
再構築シークエンス起動。
รับทราบ
了解しました。
ปุงปิง นั่นอะไรวะเนี่ย The Cube เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเมกะทอนก็จะมาตามหาไม่ใช่คนละเรื่อง โอ้ดูดีมีออร่าเปล่งประกาย ใช้ครีมตาไร นาวรถดิ่งโอ้โห ให้แต่งตัวได้ด้วย สร้างอวตารอุ้ยน่ารัก อุ้ยต้องผู้หญิงแล้วล่ะน่ารักขนาดนี้มาแล้ว กำเนิดเกิดอ่ะตัวอยู่ไหนวะเนี่ยหัวฟู <laughs> หัวฟู รู้สึกมึนเจ็บหน้าอกสร้างใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
無事再構築できたようですね。
ดูเหมือนว่าเราจะเห็นตัวเองแล้วนะฮะหน้าตาทรังนี่รู้สึกว่าจริงจังมากเลย ยินดีที่ได้รู้จักจากนี้ไป Navigator จะต่อสู้ไปพร้อมกับ Master
はじめまして。私はこれからマスターと共に戦うナビゲーターです。
นั่นมันโกคูชิปะฟรีเซอร์ฉันไม่ปล่อยให้แกทำกับโลกนี้ตามใจชอบหรอก
いつまで強がりを言えますかね。
<laughs> จะเก่งแต่ปากไปได้ถึงเมื่อไหร่ ไปกันเถอะครับที่นี่อันตราย
行きましょう。ここは危険です。
ใครมาวะนั่นน่ะ
しまった。
น้อยแย่ละเหมือนคาคาชิเลย ใช่ไหมช่วยไม่ได้กรุณาสู้นะครับ
仕方ない。戦ってください。
คุณในตอนนี้ต้องทำได้แน่ๆ
今のあなたならできるはずです。あなたの中 に宿った
Cosmic Cube ที่อยู่ในตัวคุณ
コズミックキューブが
จะส่งพลังให้คุณอย่างแน่นอน
必ず力を与えてくれる。
<laughs> หน้าตาเราแบบ เอ้ยมาถึงก็กำกำปั้นเลยล่ะดูเหมือนว่าจะเป็นมวยนะแต่ก็รู้สึกว่าไอ้ท่าทางมันไม่ได้เลยเมื่อกี้ <laughs> มาแล้ว ready โยกไปเคลื่อนไหว เอ กระโดดเคลื่อนไหว เอ กระโดดเออเออเออ เอ กระโดด เออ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  เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เก่งเฉยเลย กด X ติดต่อกันสามารถโจมตีได้ผมขอข้ามไปเลยได้ไหมผมรู้สึกว่าสำหรับผมเนี่ยคือแบบเออแบบเออไม่จำเป็นต้องแบบ ไม่จำเป็นต้องแบบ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 ต้องมา ฝึกอะไรแบบนี้แหละเข้าใจพอ กด X โจมตีติดต่อกันอาจารย์ตัวอาจารย์อาจารย์อาจารย์ ยังไม่ได้อีกเหรอยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน quest ยังไม่ผ่าน quest อีกยังไม่ผ่าน quest อีกเออ ยังยังยังไม่ผ่าน quest อีก เออ ติดต่อกันแล้วนะเว้ยเอาจนกว่าแกจะตายใช่ไหม ไอ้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 เออกระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็น อีไอ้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  มันไม่มันไม่ ตาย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 เอาไว้ตายเวนอมอ๋อนี่พวกเวนอมเองใช่ไหมเนี่ย เวนอม มาสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายแล้วอี <laughs> ละลาย ละลายไปเลย
ナビゲーター、キューブの回収を。
Navigator เก็บคิ้ว รับทราบเปิดใช้พลังงานเครื่องเก็บคิ้ว
了解しました。回収シークエンスを起動します。
ไหนวะอ๋ออ๋ออันนี้เองที่ทรานฟอร์เมอร์มันแย่งกัน โคลาน อืม โอ้
ま
มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ล่ะนะ
これだから人間は。
เรื่องแพ้ชนะเอาไว้คราวหน้านะเดี๋ยวซิ
勝負はお預けです。
ไม่เป็นห่วงพรรคพวกคนใหม่หรอ
新しいお仲間の心配はいいんですか？
ถ้างั้น
それでは
ไว้เจอกันนะ
また。
เป็นอะไรไหมครับไม่เป็นไร
大丈夫ですか？
<laughs> โล่งอก
よかった。
ว่าแต่ว่าการต่อสู้ครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
それにしても初めての戦いでここまでの活躍はすごいです。
อ่ะว่าแต่
ああ、そういえば
ยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะครับ
まだ名前を伺っていませんでしたね。
ชื่อห่อหมกค่ะ <laughs> ชื่อก็เพราะดีนะครับ
いい名前ですね。
<laughs> นายเก่งไม่เบาเลยอ่ะ คุณโกคูผมคิดว่าเราควรกลับฐานทัพกันก่อนนะครับในตอนนี้คุณลูฟี่กับคุณนารุโตะ
悟空さん、一旦ベースキャンプに戻りましょう。他のメンバーのアシストに回ったルフィさんとナルトさんも
ที่ไปช่วยสมาชิกคนอื่นก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับ
もう戻っているはずです。
わかった。
โอเค
腹も減っちまったしな。
หิวแล้วด้วยสิ คุณห่อหมกก็ไปด้วยกันนะครับขอเชิญคุณมาที่ฐานทัพของพวกเรา
行きましょう。俺たちのベースキャンプに招待します。
ไม่ต้องห่วงนะมีของอร่อยเพียบเลย
心配すんな。うめえもんもいっぺあっぞ。
転送用ポータル
เปิดใช้งาน portal เคลื่อนย้าย
起動します。
ไปไหนวะเนี่ยถึงแล้ว
到着しました。
อืมยังไม่ชินกับการเคลื่อนที่ในพริบตาด้วยเครื่องนี้เลย
会に瞬間移動させられんな。まだ慣れねえな。
อืม เชิญครับ เชิญฮะเชิญ ว้าว อะไรเนี่ยมันคืออะไร ทำไมมันช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินโอ้อะไรปะไม่มีใครเลยเหรอไอ้นี่ไงลูฟี่กับนารุโตะกำลังปรึกษาเรื่องความรักกันอยู่หรือไง อ้อลุงโกคูกลับมาแล้วลุงโกคูเลยเหรอลุงโกคูกลับมาแล้วโทษทีปล่อยให้ฟิสเซอร์หนีไปได้อะ
悟空のおっちゃんが帰ってきた。すまねえ。フリーザのやつ逃がしちまった。
ไว้ค่อยจัดการตอนเจอคราวหน้าก็ได้
次会った時にやっつけりゃいいさ。あ、
อ่ะนั่นสินะ
そうだ。
แล้วก็โทษทีมีอะไรกินไหมหิวชะมัดเลยอ่ะ
人で悪いけんど、飯ねえか？俺腹減っちまった。
<laughs> เมื่อกี้ฉันกินไปหมดแล้วอ่ะ
さっき俺が全部食っちまった。いや、
ฮะ
嘘だろ。
ไม่จริงอ่ะ นะมองหน้ากันคนในโลกของพวกคุณไม่ว่าใครมาที่นี่ก็ตกใจกันทั้งนั้นแหละครับ
あなたたちの世界の人はここに来るとみんなびっくりするんですよ。
แง่ละ
当然、
เพราะว่าโลกแห่งจินตนาการที่พวกเธอเห็นในการ์ตูน
君たちが漫画で見ていたような想像の世界が
มาอยู่ตรงหน้าอย่างนี้ไง
目の前に広がっているのだからな。
ท่านเลขาธิการ
長官。
ようこそ
ยินดีต้อนรับสู่ฐานอัมบรัสที่นี่เป็นฐานทัพการต่อต้านของมนุษยชาติที่มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับเหล่าเวนอมฉันชื่อโกรเฟอร์
アンブラスベース。ここはベノムズと戦う者たちが集う人類反抗の拠点だ。私はグラバー。
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนนิกฟิลลี่เลย <laughs> ผู้คนที่อยู่ฐานทัพนี้รวมถึงฉันเกือบทุกคนก็มาจากโลกเดียวกันกับเธอ
このベースキャンプにいる者たちは私も含め、ほとんどが君と同じ世界の出身だ。彼ら以外。
ยกเว้นพวกเขานะ จะอธิบายตรงๆเลย
単刀直入に説明する。世界というのは一つではない。
โลกไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวนอกจากโลกที่พวกเราอาศัยอยู่แล้วยังมีโลกอื่นอยู่ด้วย
我々が住む現実世界とは別の世界が存在する。
その世界の名は
โลกนั้นมีชื่อว่าจัมป์
ジャンプ。このジャンプ世界から現れた敵と
โลกแห่งความเป็นจริงได้ถูกทำลายและถูกกลืนไปกับความปั่นป่วน
彼らと共闘する者たち
โดยฝีมือศัตรูที่ปรากฏตัวจากโลกจัมป์
ベノムズによって現実世界は破壊と混乱に飲み込まれた。
กับเหล่าเวนอมที่ต่อสู้ร่วมกับพวกเขา
その脅威に対抗しているヒーローたち、
เหล่าฮีโร่ที่ต่อสู้กับการคุกคามนั้น
それが
ก็คือ J-Force
J フォースだ。J フォースのメンバーには
สมาชิกของ J-Force มีทั้งฮีโร่มาจากโลกจัมป์เช่นโงคูและทรังส์
悟空やトランクスのようにジャンプの世界からやってきたヒーローと、
และ ฮีโร่ที่เดิมเป็นมนุษย์ในโลกแห่งความเป็นจริง
君のようにもともとは現実世界の人間だったヒーローがいる。そう、
อย่างเช่นพวกเธอ ใช่แล้ว เธอในตอนนี้มีพลังที่จะต่อสู้ไปกับพวกเขา
今の君には彼らと共に戦う力がある。君の中に埋め込まれたキューブが
คิวที่ฝังในตัวเธอตอบสนองความตั้งใจของเธอและมอบพลังให้แก่เธอ
君の意志に反応して力を与えたのだ。
พวกเราเรียกมันว่า Cosmic Cube
我々はそれをコズミック キューブと呼んでいる。倒したベノムズから現れ出たのもまた同じものだ。
Cube ที่ปรากฏเมื่อชนะเวนอมได้ก็เป็นอย่างเดียวกัน
そう、
ใช่ พวกเวนอมเดิมทีเป็นมนุษย์
ベノムズはもともと人間だった。
เป็นผลจากการที่ผู้มีจิตใจชั่วร้าย
悪意を持つ者がキューブの力を手にした成れの果てだ。
ได้พลังจากคิ้วไปอยู่ในกำมือ พวกเวนอมรวบรวมผู้ที่มีจิตใจชั่วร้าย
ベノムズは悪意を持つ者を集め、
และมอบคิ้วให้กับเขาเหล่านั้น
彼らにキューブを与え、仲間を増やしながら
พวกมันเพิ่มพรรคพวกไปพร้อมกับการขยายอาณาเขต
現実世界で支配エリアを拡大している。
ครอบครองโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ทุกอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงจะถูกพวกเวนอมครอบครองทั้งหมด
このままでは現実世界の全てがベノムズによって支配されてしまう。
วิธีที่จะหยุดมันได้คือกำจัดเหล่าเวนอมให้สิ้นซาก
それを阻止するにはベノムズの殲滅はもちろん、
และเก็บคิ้วที่ให้กำเนิดพวกมัน
ベノムズを生むキューブの回収が必要だ。
เธอจะต่อสู้ไปพร้อมกับพวกเราไหม
君も我々と共に戦ってくれないか。
อืม เอาก็เอา
これで君もJ フォースの一員だ。
เท่านี้เธอก็เป็นหนึ่งในสมาชิก J-Force แล้ว เราคาดหวังในตัวเธอนะ
期待しているぞ。
อ๋ออยู่กันพร้อมหน้าใช่ไหม
กาลินาแผนการเป็นยังไงบ้าง
ดูเหมือนว่าพวกไฟแรงที่ชื่อว่า J-Force กำลังต่อต้านอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่ แต่ว่าไม่มีปัญหาหรอกจำนวนทหารของเรากำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
งั้นล่ะ แต่ถึงแม้จะราบรื่นก็ห้ามประมาทนะ
<laughs> ใจร้อนจังเลยนะ
ก็ต้องอยากเร่งมืออยู่แล้ว เราจำเป็นต้องเปลี่ยนโลกที่เน่าเฟอะนี้โดยเร็วที่สุด ฉันจะสร้างโลกขึ้นใหม่ด้วยมือของฉันเอง
มึงเป็นธานอสหรือไงเนี่ย <laughs> ดูมือมาเลยใส่ถุงมือด้วย มาแล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยในเรื่องอะไรยังไม่รู้เลย กลับมาแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้าย chapter one ถ้าอย่างนั้นจะอธิบายเกี่ยวกับ J-Force เลย
それではJ フォースについて説明する。ナビゲーター、
Navigator ฝากด้วยนะ
頼む。
はい。
รับทราบ
J フォースは
J-Force แบ่งตามมุมยุทธศาสตร์ออกเป็นสามทีมใหญ่ๆ
戦略的観点から大きくミノムズの侵攻拡大を防ぐ
ทีมอัลฟา ป้องกันการขยายรุกรานของเหล่าเวนอมทีมเบต้า
アルファチーム、ノムズに占領されたエリアの奪還を担う
รับผิดชอบการแยกอาณาจักรที่ถูกครอบครองคืนจากเหล่าเวนอมทีมแกมมาถนัดลักลอบเข้าไปในอาณาเขตของศัตรูและการจารกรรมข้อมูลเช่นการแอบสำรวจรวมสาม
ベータチーム、敵地への潜入、偵察などの諜報活動を得意とするガンマチームのみっつです。
メンバー管理の都合上、
ทีมเพื่อเป็นการจัดการสมาชิกเราต้องให้เธอเข้าร่วมทีมใดทีมหนึ่งไม่จำเป็นต้องครุ่นคิดหนักหรอก
君にもこのどれかに所属してもらう。堅苦しく考える必要はない。
ในกลยุทธ์จริงเราจะดำเนินการอย่างยืดหยุ่นตามความเหมาะสมของสมาชิกและสถานการณ์ก่อนอื่นเพื่อที่จะเรียนรู้ภาพรวมของ J-Force ลองไปดูแต่ละทีมแล้วค่อยเลือก
実際の作戦ではメンバーの適性や状況に合わせて柔軟に運用される。まずはJ フォースの全容を知る意味でも各チームを見学してから選ぶといい。
ちなみに
ทั้งนี้เมื่อเข้าสังกัดทีม
所属することでそのチームメンバーの技を習得することができる。
จะสามารถเรียนรู้ท่าต่อสู้ของสมาชิกในทีมนั้นได้จำไว้พิจารณาตอนเลือกทีมด้วย
チームを選ぶときの参考にして。
เอามาแล้วโอ้โหได้เล่นสักทีหลังจากที่ ดูอะไรก็ไม่รู้ยาวเหยียดเลยเฮ้ยผมก็จะไป โซน beta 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 มาแล้วนี่มันโซน beta ที่นี่คือโซน beta เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็มีกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลูเฟ่สวัสดีลูเฟ่มีอะไรให้ทำไหม โอ้โหอยู่กันครบแก๊งเลย
よく来たな。
ยินดีต้อนรับหัวหน้าทีมเบต้าคุณลูฟี่
ベータチームのリーダー、ルフィさんです。お前海賊になりたいのか？
นายอยากเป็นโจรสลัดเหรอ
だったら俺たちのチームに入れよ。
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าทีมฉันเซทีมเรามีซันจิอยู่ด้วยเลยมีของกินอร่อยๆนะสำหรับเรามีแค่ลูฟี่อยู่ด้วยคนเดียวก็เพียงพอแล้ว
うちのチームはサンジがいるから飯がうめえぞ。我らはルフィがいればそれだけ
ทีมเราเป็นแบบนี้แต่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะไม่ให้มาหาแค่ลูฟี่อ่ะโอ้โหมีถังมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย นี่มัน อะไรวะ มีอนุสาวรีย์อะไรด้วยก็ไม่รู้นี่คือทางเข้าอัลฟา มีใครอยู่ข้างในไหม ผมอยากรู้จักอ่ะเดวอนนี่ใครวะเนี่ย เดวอนวอนโดนติง ไงสวัสดีเพราะพวกนายเหล่าฮีโร่เราเลยรอดขอบคุณนะอ๋อ ครอบครัวปลอดภัยทุกคนเป็นปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะแต่ว่าจากนี้ไปจะทำไงต่อไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นอ่า ของดราก้อนบอลใช่ไหม มีโกคู ปะเดโกคู โอ้ยินดีต้อนรับ
よく来たな。アルファチームのリーダー、
หัวหน้าทีมอัลฟาซุนโงโค
孫悟空さんです。
นายคือสมาชิกใหม่ที่ว่าเหรอดูท่าทางไม่เลวเลยนี่นะ ลองดูไหมว่าเก่งแค่ไหน
หยุดเลยนะโซโล เขาเพิ่งมาใหม่นะ
หนวกหู ไปเล่นข้างนอกไป
อะไรกันแน่แต่ละคน มีแต่พรรคพวกแบบนี้ แต่ถ้าไม่รังเกียจจะเข้าทีมพวกเราไหม
โอ้น่าสนใจนะ แต่ว่าลูฟี่น่าสนใจกว่าเยอะเพราะว่าบีโบอาแฮนค็อก <laughs> บ่งบอกมากเลยว่าชอบอะไร ไหนไปดูอีกทีมหนึ่งดิรู้สึกว่าจะมีสามทีมใช่ไหมเอ๊ะทีมสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮัลโหล นี่มัน เมืองคานาโฮะ and the โคโนฮะโคโนฮะใช่ไหมมีงูด้วยมีมังกรด้วยนี่ไงเจอนารุโตะละโหป้ายโคโนฮะมาเริ่มเลย <laughs> มีอนุสาวรีย์อะไรวะเนี่ยสวัสดีนารุโตะ
よく来たな、新入り。
ยินดีต้อนรับหน้าใหม่
ガンマチームのリーダー、
หัวหน้าทีมแกมมา คุณนารุโตะ
ナルトさんです。
เรียกฉันว่าหัวหน้านารุโตะนะ
俺のことをナルト隊長と呼ぶように。
อารมณ์ดีจังเลยนะครับคุณนารุโตะ
ご機嫌ですね、ナルトさん。
เถอะน่า
การมีไฟก็เป็นเรื่องที่ดีนะ หวังว่าจะไม่คว้าลมนะครับ
空回りしなければですけどね。
<laughs> นั่นสินะ
厳しいなトランクスは。
ก็เป็นไปได้ ได้ได้ได้ยินนะ
ナルトいじりはその辺にしなさいな。
เลิกแซวนารุโตะได้แล้วนะ เขาเป็นหัวหน้าของพวกเรานะ
俺たちのリーダーなんだから。ほら、サスケ。
เฮ้ยซาสึเกะ นายก็มาดิสิทักทายเขาซะ
お前もこっちに来て挨拶しろよ。
ฉันชื่อซาสึเกะ
うちはサスケだ。
แค่นั้น ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคุณซาสึเกะ
相変わらずですね、サスケさんは。
คล้ายๆใครบางคนเลย
なんだか誰かに似ているような。どうですか、
คุณห่อหมกเป็นไงบ้างครับทีมแกมมาของเรา
俺たちガンマチームの印象は。
ทีมแกมมาเป็นแบบนี้
こんな感じですが、
แต่ถนัดการลักลอบเข้าไปในเขตศัตรูแล้วก็แอบสำรวจนะครับ
ガンマチームは敵地への潜入や偵察などを得意としているんです。気に入ってくれたら、
ถ้าถูกใจก็เข้าร่วมทีมเรานะครับ
ぜひ俺たちのチームへ。
ไม่เอาฮะ ไม่ชอบซาสึเกะ <laughs> เมื่อกี้นี่ทรังแซวว่าซาสึเกะเหมือนใครบางคนก็น่าจะเหมือนเบจิต้านะ เหมือนพ่อเอง <laughs> แบบว่ายิงๆออกแนวยิงๆหน่อยนิดนึงนะฮะ หมดยัง ครบแล้ว ทางนี้มันทางไปไหนวะเนี่ย เลขา มหาเลขา คุณหัวโล้นเมื่อกี้ใช่ไหม ทางมหาเลขา เออจริงๆด้วย นิกฟิลลี่ สวัสดี เลือกทีมที่อยากจะเข้าได้หรือยัง อืม ตกลง เราจะ เอาไงดี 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 เอาไงดี
よし、
ดีละ
そんじゃオラが一丁鍛えてやっ。
ถ้างั้นฉันจะฝึกให้สักรอบนะ
ไม่เป็นไรเหรอซุน พูดอย่างนี้อาจไม่ดีนะ แต่ว่าฉันไม่คิดว่านายจะถนัดเรื่องสอนคนอื่นนะ
หรอ
そうか？
แต่ฉันก็น่าจะพอถูๆไถๆไปได้นะ
まあオラでもなんとかなるだろ
อืม น่าเป็นห่วง
そんじゃ
ถ้างั้นมากับฉันนะ
一緒に来い。
มาฝึกกันนะ
修行すっぞ。
この場所は
ที่นี่เป็นห้อง training
トレーニングルームです。J フォースのメンバーはもちろん、
แน่นอนสมาชิก J-Force สามารถใช้อวตาร
これまでに戦ったベノムズの情報をもとに構築されたアバターを使用し、
ที่สร้างจากข้อมูลของเวนอมที่เคยสู้มา ฝึกจำลองการต่อสู้โดยใช้ simulation พูด
シミュレーションによる模擬戦闘が可能です。
まあ
ง่ายๆ คือถ้าเป็นพวกเราที่เคยต่อสู้มาด้วยแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถสู้กันใหม่ได้อีกครั้ง
要するに今までに戦った奴らなら誰とでももう一遍戦えるっちゅうわけだ。
แต่การจำลองการต่อสู้เอาไว้ทีหลังตอนนี้มาสู้จริงกับฉันก่อน
でも模擬戦闘はまた後だ。今オラとの実戦だ。さあ
เอาเข้ามาเลย
やってこい。
เราต้องไฟกับอ่าโกคูใช่ปะโอ้โห โอ้โห โกคูด้วย เริ่มฝึกฝนระหว่างฝึกฝน หากคู่ต่อสู้ล้มแล้ว สามารถข้ามการฝึกไปได้ จะช่วยการทำงาน และการใช้งานเขตต่างๆ เอ่อ อ่า ไปเลยแล้วกันนะ ไปแล้วกันนะ แอล บี
遅いわ。
เออ เออ เออโอ้ แอล บี เซต เซตคืออะไรวะ ต่อยก่อนแล้วกัน สะสมพลัง อาร์ ที ค่ะ อันนี้มันไปได้ได้ได้เดี๋ยวก่อน ชาร์จพลัง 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 เวลสี่ เวลห้า โอเค เต็ม เต็มแล้ว เต็มแล้วไงต่อ โอ้ อาทีสามเหลี่ยมเป็นท่าเด้อาทีสี่เหลี่ยมอาทีอ้าวมันเป็นคอมโบ อาทีบี เดี๋ยวเดี๋ยวจะนาน ขึ้นทราย อาที อาทีบี ไปโลดอาทีใช้พลังก่อนใช้พลังก่อนใช้พลังก่อน เฮ้ยจ้า นานไป <laughs> นานไปไหม โอเคผ่านแล้ว แย่แย่แย่อธิบายเรื่องเกตและการใช้มันเพียงเท่าเตอเอาละต่อสู้และล้มกูต่อสู้ด้วย ด้วยอะไรอ๋อหมายถึงให้ล้มตูต่อสู้ด้วยเดี๋ยวก่อนใจเย็นมันคงจะอ่อนให้เรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรวะเนี่ยอาจจะมาเปิดไปแล้วไปแล้วจ้าวิ่งเร็วตัวไหนวะเนี่ยมีวิ่งเร็ววะมาแล้วเว้ยนี่แน่นี่แน่ยังไงยังไงโกคูโกกด <laughs> นี่แน่เอาอ่ะเอาอ่ะก็มาเด้ โกคูหลำโกคูหลำใจเย็นใจเย็น ไอ้มันมันมันหลบมันหลบใจเย็น ไปเออเออ ยังไงเรา ยังไงเรา ยังไงเราเป็นเหรอ เก่งนักเหรอไม่ใช่ไรกดมั่วใจเย็นใจเย็นลองใช้ท่าก่อนปิดฉากแล้วนะ เออนานไป <laughs> กว่าจะไล่คาถาเสร็จเฮ้ย ไปเลยอันนี้เป็นท่าของโซโลปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้นี้มันมีชื่อท่าขึ้นมาให้ด้วยนะฮะพอดีผมไม่ได้สังเกต ดาบพัน พันแปดสิบประการสถานสุริยจักรเดี๋ยวขอชาร์จก่อนแล้วกันนะเฮ้ยมันอ่อยให้เรามันอ่อยให้เราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนี่มันซ้อม ใจเย็นโกโก้โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยอันนี้ซ้อมหรือคิดจะฆ่าตูกันแน่ ผ่านลางขึ้นเตาแล้วมันกันได้นะฮะมันต้องแบบอ่าเดี๋ยวรอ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 เออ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 บล็อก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 เป็นบล็อกบล็อกบล็อกอ่ะบล็อกบล็อกอ่ะยังไงบล็อกบล็อกก่อน เอาเลยชิบหายโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาทุกท่ามาทุกท่าอืมเจอดอกนี้ล้าไปเลยทีเดียว ไปละจ้าไม่ได้อืมไอ้ตุยท้องตุยท้องแล้วต่อยต่อย ต่อด้วย ต่อต่อได้ไหมต่อได้ไหมไปเลยไม่ได้มันกันได้นะคุณผู้ชมฮะ ยังไงยังไงยังไง ขอ ฟอร์มก่อนอย่าอ่าอีกแล้วท่าเดิม จุกโอ้ยรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ซุงพี่ซุง โอ้โห คอมโบ พี่ซุงพี่ซุงโกคูไม่อ่อยให้เลย นะพี่ซุงพี่ ต่อเนื่องเลยนะกันนะต่อเนื่องเลย เอาละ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 จังหวะจังหวะเผลอโอ้มึงจะต้องต้องกระถานานไป <laughs> กว่าจะต้องคาถานาน โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคได้อยู่ อืมชนะได้เพราะต่อย เกลียดท่าตัวเองมากเลย โดยเฉพาะไอ้ท่าทรายเนี่ย กูต่อสู้ได้ถูกโค่นลงแล้วฝึกฝนการต่อสู้สองได้จบลงแล้วจบลงแล้วแหละ บอกแล้วอย่ามาหือกับน้องฟู นะโกคูจำไว้ โห
おめえ強えな。これからおめえは
เก่งไม่เบาเลยนะ ตั้งแต่นี้ไปได้เป็นพรรคพวกของเรานะ
オラたちの仲間だ。いいだろみんな。
เห็นด้วยนะทุกคน
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
จากนี้ไป
これからよろしくな。
ฝากตัวด้วยนะ
アルファチームに登録します。
บันทึกห่อหมกเข้าทีมอัลฟา มาแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยดูเหมือนว่า โอ้โหพี่ล้านพี่ล้าน เบชิต้าดูเหมือนว่ากำลังจะสู้กับอ่าน่าจะเป็นพวกเวนอมปะอ๋อนี่ไง เดอะคิว ตาแดงเถือกเลยเฮ้อ โดนคิ้วเข้าสิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวมันเข้าสิงอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว มันพวกเดียวกันปะเนี่ย อ๋อโดนเข้าสิงแล้วกลายเป็นพวกเดียวกัน เดี๋ยวระดับเบจิต้าโดนเดอะคิวปิวผ่านกายเป็นพวกมันเลย อ๋อ มาเท่ขนาดนี้โปรดติดตามตอนต่อไป